สงกรานต์นี้อย่าปล่อยให้ตัวเองป่วยนะคะ ระวังโรคที่มาพร้อมเทศกาลค่ะ 1. โรคลมแดด เกิดจากการเล่นน้ำเป็นเวลานาน อาจทำให้กระหายน้ำมาก หน้ามืด วิงเวียนศีรษะ ความดันโลหิตต่ำ หรืออาจถึงขั้นหมดสติได้ค่ะ 2. โรคตาแดง มีสาเหตุมาจากการสัมผัสกับเชื้อโรค อาจโดนสาดน้ำที่ไม่สะอาดเข้าตาได้ค่ะ 3. ผื่นแพ้ตามผิวหนังหรือว่าเป็นสิวนะคะ หรือบางคนก็มักจะมีอาการผดผื่นจากอากาศที่ร้อนค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผดแดดร่วมด้วยนะคะ 4. โรคไข้หวัดค่ะ มักเกิดขึ้นจากการที่เล่นน้ำสงกรานต์ เนื่องจากบางคนนะคะ เล่นน้ำทั้งวันจนตัวเปียกโชกนั่นเองค่ะ ข้อ 5 นะคะ โรคเชื้อรา สาเหตุมาจากความอับชื้นตามจุดต่างๆ ในร่างกาย แล้วก็ข้อ 6 นะคะ โรคอาหารเป็นพิษหรือว่าท้องร่วงนั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค